บัดนี้
อ่าสบายดีพี่น้อง มาหาเฮินเจนไว้เพิ่นได้เลย
อ่าน
เพิ่นจะผมลงมาเลยล่ะ มาเอาเฮินเพิ่นนี่แหละ
เอาบ่ได้เผาถ่านบ่ลุงพง
เอาแล้วเอาไม้เข้ากัน
เอาไม้เข้าและ
เออจัดเต็มอย่างน้อยนึง
แบ่งมักสาลีให้เจ้า ต้มสุกเลย หรือสิเอาดิบหรือเอาสุก
สุกแล้วหิวมือกิน
เอาสุกหล่นเนาะ
อ่ะ
เอาเมื่อจึงกินหล่นเนาะ
เออ
นัดนั้นห้องหนึ่งท้องเนี่ยนะเด้ย
โอ้กลับเมื่ออยู่หน้าพระเจ้าแล้วยังเว้าเดี๋ยวนี้มันยัง
แล้วหัวลุง
บ่
เอาหมักสาลีให้เราแน่ให้พ่อเจ้าแน่
และนั้นแหละมันบ่เว้า ยังเงินยังบ่ทุกบ่ท่านยังหาเผาท่านอยู่แหละ เมื่อจอบบ่ครั้งหนึงก่อน
อืม
เมื่อเบิ่ง
ไม่เบิ่งต่อก่อนว่ามันมีบ่
เออเบิ่งไม้เบิ่งตอกก่อนมันมี เป็นจะไปก็ไปเป็นจะไปแล้วก็
มักสาลีสุกเด้อ
ปล่อยสิก่อน
ให้เราสองหมากนั่นมักสาลีนั่น
ในนั้นเนาะ
หาซื้อมาหยังนี่
ฮะ ซื้อยาสูบ
ยาสูบบ่
เออ
เรามาซื้อยาสูบเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อยาสูบ
ซื้อยาสูบเนาะ
มี เมื่อหาตัดไม้ต่อ ในนั้นเนาะ
เมื่อแล้วก็เราก็เฮ็ดเวียกโตตามภาษาอันนั้นเล่าอะไรเด้อพี่น้องเว้าสิซาเนาะ
เออ
เออทุกอย่างเลยนางอันนี้ถ้าจังว่าหิวมาในนั้นบัดนี้เอาโอ้ยเนาะ
แต่ว่ารู้จะดินเนี่ย
เออมัน หวานหวานในนั้นสุกเรียบร้อยนั่นแบ่งมักสาลี
เออ
ให้เรานำเด้อพี่น้องเด้อพอเราได้กินแน่นะเราก็
เออ
โอ้ยเราบ่ค่อยพอดอกเว้าสิซะ
อ่าคนบ่มี
แม่นบ่ลุงพง
คนบ่มีเลย
เออเราก็คนบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ
ยางรถกระโหไปเลย
คือเข้าใจนำกันนั่นแหละเฮาก็แบ่งให้เราเฮามีของกินของอยากเฮาก็แบ่งให้เรากินเด้อบ่แม่นว่าสิเฮาสิแนวนั้นแนวนี้เด้อพี่น้อง คือเพิ่นคอมเมนต์มาเว้าแนวนั้นเว้าในสิ่งที่บ่ดีหั้นนะว่า เว้าจนเกินไปเบิ่งเรานั้นว่าเราก็ตามภาษาเราหั้นแหล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
เราก็ตามภาษาเราลุงผงก็เนาะ ให้ก็กินเราก็เราก็คนขาดขาดเขินๆบ่มีกินเราก็ให้ไผให้หยังเก่าเนาะลุงผงเนาะ
เออคนบ่มีเงินแล้วนะ
เออ
เอายาได้ช่องหนึ่ง
เอายาสูบแน่น
กาแฟที่นี่ก้อนได้บ่
เออได้อยู่ให้ติดซะมื้อนี้
สองช่อง อ่ะ เอาสองช่องกาแฟ
เอากาแฟให้เราแน่
นี่เก้าก็เข้าท่านแล้วลบ
อ่านเห็นบ่คันบ่ถามเลยลืมเจ้านั่น
นี่
เรากับสิเผาทานใหม่
บ่ควรบ่ได้ไปเซ็ง
สิเว้าหยังกะเบิ่งเราแน่พี่น้องเราก็ตามภาษาเราให้มันหยังเราก็กินเราก็บ่แม่นนั่นอันนี้
สบายดีจ้าปาลูก
บ่ลุงพง
โอ้มันจะไปร้ายบ่กับเขา
บ่ได้เว้าหลายบ่ลุงพง
มันจะร้ายไปร้ายเป็นจะไปก็ไปไปเบิ่งไม้เบิ่งตอกแล้ว
อืมบ่แม่นว่าสิ
เขาบ่ได้แล้วก็เมื่อเขา
ฮะ
เขาบ่ได้แล้วก็ ลงลายย่างเมื่อเขา เฮ็ดเทเฮ็ดช่างอีกพอแห้ง
เออมาเอาไหมมา น่ะเราห้อยไว้อยู่ในหัวเราไปพุ่นเลยเห็นบ่น่ะ ห้อยไว้ในหัว <laughs> ย่างไปพุ่นเลย <laughs> ย่างไปเฮือนบักแนทอีกเลย เออฮักเครื่องกันเออเอาเอา
สบายดีจ้าป่าลุง
ฮักเครื่องไอติมหน่อยเด้อ
เอาทีนี้
นี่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 ทอง ฮู้กินเลยฮู้เมียนเด้อนี่นี่นี่กาบมักสาหลองมักสาลีนี่ ให้เด็กๆกินพี่น้องเอ้ย เฮาข้างหม้อไว้เฮาให้เด็กๆกินนี่บ่เด็กๆแซ่บอยู่บ่
ด้วย
เอาเครื่องเด้อทองเด้อ เออ เออเอา เอาเออเอาตัวใดก็แล้วแต่เลือกเอาโลด
ไอติมบอกว่าไอติมเขียวทั้งคน
เออเอาทางก้นก็เอาอยากเอาทางใดก็เอา
มันหวาน
มันหวานบ่เออหวานแล้วเฮาใส่มันหยังแหน่ทองใส่น้ำตาลกับเกลือนะเวลาเราต้มนะ มันสิแซ่บค่อยใส่หั่น
มันหวานมันนัวเนาะ
อืม
คอยใส่เป็นนัวน้ำ
บ่บ่ได้ใส่แป้งนัวใส่แต่เกลือกับน้ำตาลเวลาต้มนะ
อืม
มันสิแซ่บ เดี๋ยวข้อยสิซื้อเอามาต้มให้นางทองไปเลาะขายบ่เนาะบักสาลีนี่เนาะ เอาถุงละสิบถุงละสิบ
ใครใครคือ
เนาะทองเนาะ ขายอยู่คิวรถเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้อยว่าซี่หั้นนะ เอาไปไปเฮ็ดเวียกไปเด็กๆไปบัดนี้ไป หานั่งเล่นนั่งหัวกันคันบ่เฮ็ดเวียกกะไปหาเล่นรถบัดนี้ เสี่ยวจ่อยมาต่อเด้อจ้ะพี่น้องเพิ่นมาแต่นวดเพิ่นก็เลยมาแวะเล่นนำแม่น้อยเพิ่นก็เนาะ
สบายดี ว่า
เพิ่นมาซื้อซอย
มาซื้อน้ำเส้นน้ำใดบ่เด้เฮ้ย
<laughs> ได้ได้ได้
นวดมาจังเอาเด้อเฮ้ยเชียว
<laughs> เอาเอาจัดไปจัดไปเอา
อย่าอย่าชัวเมียพอเท่าพงได้เฮ้ย
<laughs> บ่แม่นเมียลุงพงได้เนาะ <laughs> โอ้ยเพิ่นเว้าตลกกันเลยพี่น้องเอ้ย
เห็นไหมแม่จ้อยก็มาเซ็นประมาณที่ว่าเมียพอเท่าพงบ่แม่นเด้เฮ้ย
บ่เอาพงหากะเซ็นเมื่อบางใดเด้อะนะ
มือเส้นก็เส้นได้เฮ้ยบ่หาบ่ทันก็ได้เส้นได้
เอาเอา เออ มือจ่ายกระจายแล้วเนาะเอาเอาเอาซิปเลยนี่ก็ได้เชียว
สิเอาไปซีพอละ สีเหลืองได้หรอบ่เฮ้ยแซ่บได้
เอาเอาเลือกเอาโลดเอาเอา เลือกเอาทอง
อืม
มายิบให้ ให้แม่จอยไว้
น้ำเขียวน้ำเลย
เราเอาน้ำเขียวพร้อม
ใจน้ำเส้นน้ำได้เหรอ
เออเอาไปเฮ้ย
น้อยเด้
ให้โตมีแห้งนวดพอสิมีแห้งนวด
เออพอมันมีแห้งนวดเลย
เออข้าจันบ่มีแห้งนวดได้
บ่กินบ่มีแห้งได้บ่บ่
เออบ่มีแห้งนวดได้ <laughs>
เริ่มเริ่มมันเริ่มมาเฮียนเส้นแล้วเนาะ
ให้ครึ่งหนึงเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยให้ก่อนครึ่งหนึง
เรื่องใจนำบ่
เหลือเออเหลือนั่นอะไรจังให้อีกเหลือนั่นก็หาบ่ทัน
หาบ่ทันเด้สันเฮ็ดอันใดเชียว รายจ่ายมันหลายเฮ้ย
อืม
มันหาบ่ทันเด้
โอวัลตินเด้ไปให้ลูกอยู่บ่โอวัลเตียวโอวัลติน
อืม อันน้ำหวานขวดนึง
ห่อสามพันโอวัลตินสามห่อห้าให้ตู้ก็ได้ เอาสิบพันกับหกห่อเอาไป
บ่
เออเราจังมาเขียนเป็นรายการดอกพี่น้องโอวัลตินน่ะบ่แม่นน่ะนะ
โอวัลตินบ่อันนี้กาแฟเฮากินบ่ได้กาแฟ
อันนั้นเออ โอวัลตินเอาหั่นเด้
เอ้าก็บ่ได้กินเทื่อ
แกะโลดแกะโลดเฮ้ย บ่บ่แม่นเมียผู้เฒ่าพงได้เนาะ <laughs> อุ้ยพากันเว้าแล้วก็หัวเด้อพี่น้องเด้อเว้านัวหัวม่วนเด้อ
เว้าเล่นเว้าหัวเลย
เออ
บ่เว้าก็บ่ได้หัวเด้อเนาะ
บ่เว้าก็บ่ได้หัวนะพี่น้องเอ้ย อ่า มันมีอยู่หม่องแกะอยู่เด้เฮ้ยเออ ไปโลด
เพราะว่าเห็นแต่พอเฒ่าผงมาเซ็นก็เลยอยากมาเซ็นนำเราลองเบิ่ง
อืม <laughs> เอาห้าพันนะบ่อันนี้ฮะเออเอาพอหา
ยัง
<laughs>
พักก็พักบ่ได้กินกาแฟได้เหรอ
นวด อ่า
กินโอวัลติน
โอวันตินทางนี้
เส้นอย่างนี้เลยพอละติ
เออ
เอาน้ำมา
เอาจังซี่ไปเอา เอาเอาปลากระ
โตเสีย เออเอาปลาปลา
เอาปลากระป๋องบาวเตียงทองให้โต
เนาะ
บ่เอาเอาเอาให้โตนี่ฮะเอาสองอันเอาให้ละล่า
นี่เนาะแซ่บอยู่ได้ งาน
ให้โตไปกินแซ่บคือกัน
โอ้ยของซื้อของขายเนาะ
บ่บ่อันนี้ของคนซื้อให้ไม่แต่เอาให้โตสองอัน
ได้อุดหนุนเด้กันดิ
เอาให้ละล่านี่ฮันบ่าวเตียงทอง
อันนี้ฮันกะ อันนี้ของปานบ้าเสียงทองบ่อันนี้
บ่าวเตียงทอง
เออแซ่บได้เอาไปกินมื้อนั้นก็แซ่บได้
แซ่บเออ เอาให้ละล่าเด้อสองอันนี่เด้อ
อ่าขอบใจละลายเซียวให้บุญคำนำสู่เด้อเซียวเด้อให้ตัวถึกเลขอันสี่ร้อยล้านแปดร้อยล้านเด้อเซียวเอ้ยพอสิได้เที่ยวมาแน่
ให้เสี่ยวเด้อพี่น้องอันนี้นะเออ <laughs> สาธุ โอ้ย เนาะ <laughs> มาดุอยู่ได้เนาะ
มาดุแน่เออ
ให้ละล่านี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ
มาดุแน่เพิ่นให้ละละเด้อนี่
เส้นก็มีข้าวปุ้นมีโอวัลตินมีน้ำเขียวเออกระซำแห้งตู้เอา
พอละติเฮ้ย จำแห้งนี่แล้วบ่ได้เส้นหลาย
เอา
โอ้ข้าวต้มแซ่บเนาะเฮ้ย
มาให้เอาไหม ให้เอา
ใช้สุผักเนาะ
เออ
ซุปหน่อไม้จะแซ่บได้นี่
ให้เอาให้เอา
อันนี้
ให้รถนั่น
ตัวอะไรอะเด้อเฮ้ย
เออ
ตัวอะไรอะ
ให้เอารถให้เอา อันนั้นได้ผงนัวได้อันน้ำตาลได้ถุงน้อยๆนี่ก็มีถุงโลนะ
ใช้ละถุงค่ะ โตและหายให้เนาะเอออันนั้น
อันเด้มีหมดขนอกอ่ะ
ใจเราเออ
เอาถุงโลให้ให้เราหาพันงานน่ะ
พอนอนเนาะจะไปต้มข้าวเปียก
เด้อเอา เอาผงนัวให้ให้
เอาตัวนี้นี่
เออโอเค
น้ำตาลมีแล้ว
น้ำตาลมีแล้วบ่
มีแล้วเออย่างอยู่
กะปิเด้
โอ้
มีแล้วบ่กะปิสิกินกับ
พอดีนวดมือนึงเลยเนาะ
อืม
<laughs> พอดีนวดมือนึงมาใส่นี่เสียวน้อย
เอาเอาไปก่อนโลดนะเอาไปกินก่อนมีเงินแล้วจังให้เต็ง กะปิเอาบ่กะปิเวียดในกะปิไทยก็มีเวียดก็มีเวียดก็แปดพัน
<laughs> บ่มีนี่ก็เฮ็ดนี่แต่ได้บัตร
ไทยก็ ห้าพันนั่นนะฮะ
นี่เด้ อันนี้บ่
ได้เวียดก็มีเฮ้ย
ตัวไหน
เวียดและแซ่บเข้ามาเด้
เออตัวนี้เฮาตัว
เอออันนั้นและแซ่บเอาโลด
นี่เด้ตัว
อ่า เดี๋ยวเขาสิเขียนเป็นรายการให้
มามาบัดนี้มาติดหนี้แล้วได้บัดนี้
เออนะเอาโลดนะ เอาโลด เงินหาได้จังเอามาให้เฮา
จ่ายบ่หมดก็เลยจังจ่ายอีกเนาะ
นวดก่อนเออบ่ได้จังจ่ายเทื่อละครึ่งก็ได้เฮ้ย เฮาก็บืนไปแหละเฮาก็ได้
เอาน้ำเฮ้ยให้ลูกให้ลูกเองก่อนเฮ้ยนมเด้นมบักอันบักลาหั่น
ผู้นั้นมาเออ เอา
นี่เด้ไวตามิว
เออเอา
เอาไวตามิว
เดี๋ยวเฮาสิเขียนเด้อทองจังหน่อยเอาเบจิมาข่อยเออ
ไวตามิวอันนึง
อืม
ให้บักลาลูกชายลา
เอาขนมมานี่เอาเบิ่งเบิ่งสิฝากให้ลูกโตแน่เนี่ย
อย่างอีกบัดนี้ อ้า
ช็อกโกแลตเนี่ย
เป็นสิแถมขนมอีกบัดนี้ อืม
ถือก่อน
เอาไว้ขายได้เสียวเอ้ย พอละพอละ
อ่ะ
อืมอืมเด้เพิ่นแถมเด้อนี่นี่
อันนี้ให้อันนี้เออ
เสี่ยวหน่อยแถมให้ลูกไซลาเพิ่น
ให้เราอีก
อ่าขอบใจเสี่ยว
ให้เราอีกหั่น
เออ เอาไว้นี่ก็ได้เฮาไปเฮ็ดซุปหน่อไม้มื้อหน้าไปกินซุปหน่อไม้ให้กินมื้อฮื้อเนาะ
เออ อืม
มื้อฮื้อ
พอเออเอายางหัดโลดยางอยู่โต๊ะพู
ไปกินแกงหน่อไม้เด้อมื้อฮื้อเด้อ
เออโอเค
ทองแน่
เดี๋ยวเราก็สิเขียนเป็นรายการรายการให้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
นางทองไปเฮ็ดนำอืม อันเด้
อืม
หลายเติบได้นี่เป็นแสนแล้วบ่จังนี่
เออก็สิแสนปลายนี่แหละ
เออเป็นแสน
อืม
<laughs> แสนยังบ่แสนยังสาหัสบ่แสนสาหัส
แสนปลายอะไรเฮ้ย นวดนวดสองคนก็ได้ดอกเนี่ย คนหนึ่งหรือสองคนเนี่ยนวดเนี่ย
พอดี พอดีสองเออพอดีสองคนนี่
นวดสองคนก็ได้แหละเนาะ
อืมพอดีได้เงินใส่หนึ่งเซียว
อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็แก้ไขกันไป
ไปยัง ยังยาสระหัวใส่เซียว
เอานะแม่ยาซาหัวนะเออ
มา
เอาเส้นหนึ่งเลย
เส้นหนึ่งเลยเนาะ
เออเดี๋ยวเขาสิไล่ให้ดอก เอาเป็นเส้นโลด มาเส้นกันยามขาดเขินกันเนาะ
อืมโอ้ย
ดีก่อนบ่มีเนาะเฮ้ยเนาะ คนอื่นเขาบ่ได้ให้เซ็นเนาะเสี่ยว
ปองแพบอยู่ห้องน้ำก็เสีย
อืม ได้แผบได้เอาไหม
เดี๋ยวเอ้ยเมื่อคืนนี่บ่ ยังอยู่
เขาหลักบ่แผบกะ
เออเขาลัก
ป้าแผบก็ยังหลัก
เขาพัดเสือบหลับบางแจงนี่
แล้วเขาหลักไปเลย
เออเขาลักทั้งปองไป้เลยกับปองแฟบเด้เขาหากระทอกแฟบใส่ใหม่เต็ม
โอ เออเออเออ เออ เอาเสื่องไว้ไหมอย่าเอาไว้เอาซะเอา
อันแบบ
เป็นห่อเอาเอาบิ๊กกับกับอนามาเขาสิเขียนให้
แบบเฮาอันนั้นหั่นเด้ ฮะเขาเจ้าหลอดหัวมาเด้เฮาบ่ทัน
เสาจอยเอองาหัดไว้งาน่ะ ท้องนี่เด้พี่น้องเอ้ย
เฮาเขาเจ้าหลอดหัวมาเด้เขาเจ้ามากางมาหยังหั่นแหละเขาเจ้าหลอดหัวมาของเฮาบ่มีหัวมีหาวเด้เออ
เออ เขาเอาของโตเนาะ ของเฮือนอยู่ป่าบ่มีหัวมีหาวเนาะเฮ้ยเนาะ
เออเข้าทางใดก็ได้อ้าวพอดีเราเท่าเราวันนี้
ในใดเขาก็ได้เอา เขาก็สิเขียนเป็นรายการก่อนเด้อเออสองร้อยกว่าบาทนี่แหละอันนี้ฮะ
ประมาณสองร้อยบาทนี่แหละนี่เนาะ เออสองร้อยปลายไปจ้ะ
สองร้อยปลายน้อยๆหนึ่งนี่แหละจ้ะพี่น้องเอา